ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน คุณไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ แต่คุณยังสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างปลอดภัยหลังจากใช้ไป สามสิบ วัน ด้วยนม Hevisure Gold เพียง สอง แก้วต่อวัน ค่าดัชนีน้ำตาลของผู้ป่วยอยู่ในระดับคงที่ เสริมวิตามินและสารอาหารที่จำเป็นจำนวนมากสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานจะถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์ Hevisure Gold มีจำหน่ายใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศ และได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย
และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า Hevisure Gold ตัวนี้นะครับเป็นวิธีรักษาที่ล้ำหน้า และช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า เจ็ด มิลลิโมลนะครับในเวลาเพียงแค่ สี่ สัปดาห์ทดแทนมื้ออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายนะครับ ผมรับประกันว่านะครับ Hevisure Gold ตัวนี้นะครับให้ผลเร็วแตกต่างกับผลิตภัณฑ์เบาหวานอื่นๆทั้งหมด และผมเนี่ยก็มั่นใจนำเสนอสูตรนมเบาหวานผู้บุกเบิก ที่ใช้สารออกฤทธิ์อินซูเมตนะครับด้วยเทคโนโลยีนาโนโมเลกุล Hevisure Gold นะครับจะช่วยลดอาการปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืน หลับยาก ชามือเท้า ตาพร่ามัว กระหายน้ำได้อย่างรวดเร็วดัชนีในน้ำนะครับในเลือดเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด มิลลิโมลหลังจากผ่านไปแค่ สี่ สัปดาห์นะครับ ในขณะเดียวกันก็ทำให้ดัชนีไขมันในเลือดเนี่ยร่างกายเนี่ยดีขึ้น